ยำแซ่บนัวได้แล้วจ้ะพ่อรูปหล่อ
โหเจ๊ดิวน่าทานมากเลยครับ
น่ากินก็กินสิจ๊ะรออะไรล่ะ
หืมเจ๊ดิวแซ่บนัวสะใจมากเลยครับเจ๊ดิวทำไงครับเนี่ยถึงได้อร่อยขนาดนี้
มันเป็นสูตรพิเศษของเจ๊เองนี่แหละ
อร่อยแบบเนี้ยต้องบอกต่อแล้วละครับ
ขอบใจนะร้านเจ๊จะได้ขายดิบขายดีกับเขาสักทีนึงเนี่ย
เออเอางี้ครับเจ๊ดิว ผมมีเพื่อนเป็นนักรีวิวอาหารเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมให้เพื่อนมารีวิวให้เจ๊จะได้โปรโมทร้านด้วย เจ๊ทำอร่อยขนาดเนี้ยโลกต้องได้รู้
นี่ก็อวยเจ๊อีกแล้วยังไงเจ๊ขอบใจแล้วกันกินให้อร่อยแล้วกันนะไม่อิ่มบอกเจ๊นะเจ๊ไม่กลัวอะไรเดี๋ยวเจ๊ไปรับลูกค้านู้นก่อน
ครับ
พ่อหนุ่มรับอะไรดีจ๊ะ วันนี้ขายดิบขายดีนะลูกค้าเข้าเยอะๆนะขายดิบขายดี
เจดิวนี่ใช่ร้านยำเจดิวป่ะ
ใช่จ้ะร้านยำเจเอง
งั้นฉันเอาแบบเนี้ยที่หนึ่งจ้ะ
เดี๋ยวคุณลูกค้านี่ตามมาจากรีวิวเลยเหรอจ๊ะ
ใช่สิจ๊ะเจ๊เนี่ยในรูปอะน่ากินมากเลยหืมแถมยังบอกว่าอร่อยลืมโลกอีกผู้ฉันสองคนน่ะก็เลยอยากลองมากินบ้าง
โหถ้ารู้ว่าใส่ผงชูรสหมดถุงแล้วจะปังขนาดเนี้ยลุงเนี้ยทำไปตั้งนานแล้ว
ไปเราไปนั่งรอในร้านกันดีกว่า เอาอร่อยอร่อยเลยนะเจ๊
นั่งรอเลยจ้ะคุณลูกค้านั่งรอเลยจ้ะน้ำดื่มบริการตัวเองนะเดี๋ยวเจ๊จัดให้เอาแบบอร่อยอร่อยแซ่บๆเลย
ได้จ้ะเจ๊ โอเคค่ะ โอเค
เอารสจัดไหมอ่ะ
เอาจัดๆเลยเจ
อ่ะได้เลยจ้ะรอเลยจ้า
๊ ได้ค่ะหนูชอบเดี๋ยวได้กินละแก แกตักน้ำไปดิตักดิเออ
ยำแซ่บๆได้แล้วจ้ะคุณลูกค้าอ่ะนี่จานแบ่งกันนะ
หูน่ากินมาก กินเลยละกันอดใจรอไม่ไหวแล้ว
อืม
ไหนเอามาสิ อ๋อขอบใจ
แซ่บนัวอร่อยมาก บราโว
อุ้ยทานกันให้อร่อยนะเด็กๆมีอะไรขาดเหลืออะไรเรียกเจได้นะเจอยู่ตรงนู้น
จัดไปค่ะ
โอเค
อร่อยมากเลยจ้ะเจ๊ดิว
จ้าวันหลังมาอุดหนุนเจ๊อีกนะ
จ้า
โห กินกันไปได้ไงวะ ผงชูรสครึ่งซองขนาดนั้น แต่ก็ช่างเถอะฉันอะจะได้รวยๆสักทีเก็บจานดีกว่า
ไหน
ร้านนี้แหละครับเจ๊แอนที่ผมบอกว่ายำอร่อยมาก
จริงเหรอ ออกตัวขนาดนี้ต้องชิมหน่อยแหละ
เอ้า พอรูปหล่อขนาดนั้นเอง
ครับเจดิว วันนี้ผมพาเพื่อนที่เป็นนักรีวิวอาหารมาด้วยนะ ผมขอสั่งยำ เอารสชาติแบบเมื่อวานเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนเนี่ยช่วยโปรโมทให้
ได้เลยจ้ายังไงเจ๊ต้องขอบใจเราด้วยนะวันนี้ลูกค้าเข้าร้านเจ๊เพียบเลยก็เพราะโพสต์ของน้องนั่นแหละ
โอ้โห ถ้างั้นเจดิวต้องขยายร้านเพิ่มแล้วแหละครับ นี่นะถ้าเพื่อนผมวันนี้รีวิวให้อ่ะ ลูกค้าเข้าร้านเจ๊เพิ่มเป็น100 เท่าแน่ๆเลย
โห100 เท่าเลยเหรอ
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันขอยำแบบเพื่อนที่หนึ่งนะคะ
อุ๊ยได้เลยค่ะ
อืม
จะทำอะไรอะคะ
ไม่มีอะไรค่ะเจ๊ฉันแค่จะถ่ายรีวิวไงให้คนดูได้เห็นแล้วก็ถ่ายวิธีการทำของเจ๊ด้วย
คือว่า
เจ๊มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าจ้ะไม่มีอะไรจ้ะ
โอเค
จ้ะ
ถ้าไม่มีปัญหานะ นั้นฉันถ่ายเลยนะ5 4 3 2 1 action สิ ขอซูมใกล้ๆ ทิกเกอร์ถือกล้องให้หน่อย
ได้เลยเจ๊
ฉันจะชิมตอนนี้เลยนะคะ ไหนลองชิมสิว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า
เจ๊แอน มีอะไรหรือเปล่าครับ
ลองชิมดูสิอ่ะ เป็นไงอะ
เจดิวครับ ทำไมรสชาติมันไม่เหมือนเมื่อวานเลยครับ
เออ เจ๊ว่าเจ๊น่าจะลืมใส่อะไรบางอย่างอ่ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ใหม่นะเราสองคนไปนั่งรอเจ๊ที่โต๊ะก่อน มาเดี๋ยวเจ๊ทำให้ใหม่
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
ไปนั่งรอที่โต๊ะกันเลยจ้ะ
ไป ทิกเกอร์ฉันว่าอีเจดิวทำท่าแปลกๆ
นั่นสิเจ๊ ดูมีพิรุธยังไงก็ไม่รู้
ใช่ตอนฉันหยิบมือถือมาถ่ายคลิปนะเจดิวดูมีพิรุธแปลกๆอ่ะ
รู้ว่า เจ๊ดิวจะแอบใส่ลงไปในยำ แล้วไม่อยากคนอื่นรู้
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแหละ
เจ๊ดิว นี่มันผงชูรสนี่ เจ๊ดิว นี่เจ๊ใส่ผงชูรสทั้งซองแบบนี้เหรอจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย จะบอกนะว่าที่ยำเจ๊อร่อยเนี่ยเพราะเจ๊ใส่ผงชูรสเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ ฟังเจ๊อธิบายก่อนนะ
เจดิวทำแบบนี้ได้ยังไงอะฮะมันเป็นอันตรายต่อร่างกายคนกินมากเลยนะแบบนี้ต้องประจาน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าถ่ายอย่าประจานเจ๊เลยนะนะ เจ๊ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจเทใส่ทั้งถุงเนี่ยนะไม่ได้ตั้งใจถ้าเกิดว่าคนกินเขาแพ้ผงชูรสขึ้นมาเกิดเป็นอะไรถึงชีวิตเนี่ยเจ๊จะรับผิดชอบยังไงฮะ
เจ๊ขอโทษนะอย่าถ่ายเจ๊เลยนะนะ
ทำมาหากินเห็นก็ได้ นี่เจ๊ไม่นึกถึงความปลอดภัยของคนอื่นเลยเหรอ ทำแบบเนี้ย เตรียมตัวเจ๊งเลยเจ๊
อุ้ยเอางี้นะเราทั้งสองอยากได้เท่าไหร่บอกเจ๊มาแต่ของเดียวอย่าถ่ายเจ๊อย่าประจานเจ๊เลยนะไม่งั้นเจ๊แย่แน่ๆเลยนะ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 
นี่เจดิว ยังไม่สำนึกผิดเหรอ ยังมีหน้ามาติดสินบนอื่นเพื่อตัวเองพ้นผิดอีก คนอย่างเจนะต้องเจออย่างพวกฉัน
เก็บเงินไว้จ่ายค่าปรับเหอะอีเจ๊
โอ้ย
ทิกเกอร์หยิบผงชูรสมา ดูนะคะร้านนี้อย่ามากินนะคะทุกคนใส่ผงชูรสเยอะมากอันตรายต่อชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ
ใส่เข้าไป เจ๊งแน่
ส่งมาชัดเลยเจ๊ส่งไปเลยส่งไปเลยส่งอีก
ว่าแล้วเชียว
คุณผู้ชายคะ ฉันทำความสะอาดห้องเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อขอบใจมาก
ถ้างั้นฉันขอไปทำความสะอาดห้องอื่นก่อนนะคะ
ผู้จัดการ มาเจอผมที่ห้องหน่อย ไม่ไหวเลยนะ คุณรับคุณแบบนี้มาทำงานที่โรงแรมผมได้ไง
ฉันขอโทษนะคะท่านประธาน
ดีนะที่ผมวางแผนทดสอบความซื่อสัตย์ของแม่บ้านคนนั้นก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เขาคงจะขโมยของแขกที่มาพักในโรงแรมผมจนหมด
ต้องขอโทษท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปรีบไล่แม่บ้านคนนั้นออกเลยค่ะ
คราวหน้าคราวหลังอ่ะ คุณต้องดูให้ดีๆก่อนที่จะรับเขาเข้ามาทำงาน
ค่ะท่านประธาน ฉันพลาดเองค่ะ ตอนที่มาสมัครเนี่ย ฉันไม่ทันดูให้ดีก่อน ฉันก็เห็นว่าตอนที่มาสมัครเป็นคนไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร แถมยังมาสมัครกับลูกสาวที่ตาบอดอีกด้วยนะคะ ฉันสงสารก็เลยรับเข้าทำงานโดยที่ยังไม่เช็คประวัติค่ะ แต่ไม่คิดเลยอะว่าจะเป็นคนที่ขี้ขโมยแบบนี้
ลูกสาวตาบอด
ใช่ค่ะป้าดาแกพาลูกสาวที่ตาบอดมาทำงานด้วย เห็นแกบอกว่าหาเงินเพื่อไปจ่ายค่าผ่าตัดตาให้ลูกสาวแกนะคะ
แล้วตอนนี้แม่บ้านกับลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหน คุณช่วยพาผมไปที
ได้ค่ะ น่าจะพักเที่ยงอยู่ค่ะท่านประธาน งั้นเดี๋ยวรบกวนท่านประธานตามฉันมานะคะ
อ่ะกินลูก กินเยอะๆนะลูก
แม่ แม่มัวแต่ป้อนข้าวหนู แม่กินเองบ้างเถอะจ้ะ จะได้มีแรงกลับไปทำงาน
ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวลูกกินอิ่มแล้วแม่ค่อยกินทีหลังก็ได้
เพราะหนูแท้ๆ แม่ต้องมาลำบากแบบนี้ ถ้าหนูมองเห็นเหมือนคนอื่นเขา จะได้ไม่มาเป็นภาระของแม่
พูดอะไรแบบนั้น ลูกเป็นลูกของแม่นะ ภาระอะไรกัน อีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลูกผ่าตัดตา ก็กลับมามองเห็นเป็นปกติแล้ว
หมอบอกว่า ถ้าหนูไม่ผ่าตัดภายใน2 เดือน หนูจะไม่สามารถกลับมามองเห็นได้อีกนะแม่ แล้วแม่จะไปหาเงินที่ไหนมาทัน
ทันลูก ทันสิลูก วันนี้แม่เก็บเงินได้ต้องหลายหมื่นนะลูก
แม่ แม่ไปเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะเนี่ย
เออ
แม่
คือ
แม่ แม่เอาเงินไปคืนเขาเถอะนะจ๊ะ เงินเยอะขนาดนี้ เจ้าของต้องเดือดร้อนมากแน่ๆ
มิน แต่เราก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะลูก แม่ไม่อยากจะทำผิดแบบนี้เลย ถ้าแม่หาเงินผ่าตัดตาลูกไม่ทัน ลูกก็ต้องตาบอดตลอดชีวิต แล้วแม่จะทำยังไง
แม่ หนูไม่อยากให้แม่ทำผิดนี่จ๊ะ ถ้าแม่ถูกตำรวจจับขึ้นมา หนูจะทำยังไง
คนเป็นแม่ ทำได้ทุกอย่างแล้วลูก มิน ถ้าแม่มีทางเลือก แม่คงไม่เลือกทางนี้ ถ้าแม่แลกดวงตากับลูกได้ แม่ก็จะทำ
แม่เอาเงินไปคืนเขาเถอะนะจ๊ะ หนูยอมตาบอดดีกว่าให้แม่ทำผิด นะจ๊ะแม่
ฟ้าตามผมมาหน่อย ฟ้าคุณเป็นอะไร
อ๋อ พอดีฝุ่นน่าจะเข้าตาค่ะท่านประธาน ท่านประธานไม่ต้องห่วงนะคะ หลังจากที่ฉันเลิกงาน ฉันจะไปคุยกับป้าดาเรื่องที่ป้าดาโดนไล่ออกค่ะ แต่ฉันขออะไรสักอย่างได้ไหมคะ
มีอะไรเหรอ
ท่านประธานอย่าแจ้งจับป้าดาเลยนะคะ ฉันสงสารป้าดา ถ้าเกิดว่าป้าดาติดคุก ใครจะคอยมาดูแลลูกสาวแทนป้าดาล่ะคะ แค่ไล่ป้าดาออก แล้วก็ให้ป้าดาเอาเงินมาคืนแค่นั้นพอนะคะท่านประธาน
พอผมมาเห็นอีกด้านของแม่บ้านคนนี้ ผมเองก็พูดไม่ออกเหมือนกัน ป้าดาพูดก็จริงเหมือนกันนะ คุณเป็นแม่เนี่ย ยอมทำทุกอย่างก็เพื่อลูก ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ผิด แต่ถ้าเลือกได้เขาคงไม่ทำแบบนี้หรอก
แสดงว่า ท่านประธานจะไม่เอาเรื่องป้าดาแล้วใช่ไหมคะ
คุณฟังผมนะผู้จัดการ ผมจะทำเป็นหลับหูหลับตาไม่รู้เรื่องในสิ่งที่ป้าดาวเงินไป เพราะเงินแค่นี้ มันไม่ได้มากมายอะไรเลยสำหรับผม แต่มันสำคัญมากสำหรับป้าดาและก็ลูกสาวเขา
หมายความว่าไงคะท่านประธาน
ก็คุณไม่ต้องไล่ป้าดาเขาออก แล้วคุณก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่รู้เรื่องของในวันนี้เลย
ท่านประธานคะทำแบบนี้จะดีเหรอคะ
คุณก็ได้ยินนะว่าลูกสาวของเขากำลังจะตาบอดถาวร ชีวิตของเขาเนี่ยน่าสงสารมาก นะ ผมเนี่ยจะใจร้ายพอที่จะทำเขาได้ไง
แล้วถ้าเกิดป้าดาขโมยเงินอีกล่ะคะ
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าป้าดาเนี่ยเขาจะเลือกเป็นขโมยอีกหรือเปล่า
คุณคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อเช้านี้ป้าดาทำความสะอาดไปแล้วนี่
เออคือว่า ฉันเอาเงินมาคืนค่ะ ฉันขอโทษ เมื่อเช้าฉันมาทำความสะอาด แล้วฉันเห็นเงินนี่ ฉันก็ขโมยเอาไป ฉันรู้ว่ามันผิด ถ้าหากว่าคุณจะแจ้งผู้จัดการให้ไล่ฉันออก ฉันก็ยอมรับค่ะ
เงินอะไรกันป้าดา ผมจำไม่ได้เลยว่าเป็นเงินของผมป้าดานี่จำผิดมั้ง
เออ ไม่ใช่นะคะ ฉันขโมยไปแจกเตียงนอนของคุณจริงๆค่ะ
ผมบอกว่าไม่ใช่เงินของผมไงถ้าป้าดาเก็บได้เนี่ยก็เก็บเอาไว้เถอะ
เป็นไปได้ไง ฉันขโมยมันมากับมือ ฉันจำได้นะว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินของใคร
นี่ป้าดา เลิกว่าตัวเองเป็นขโมยได้แล้ว เดี๋ยวแขกในโรงแรมเนี่ยก็ตื่นตระหนกกันหมด เดี๋ยวก็จะหาว่าแม่บ้านที่นี่เป็นขโมย
ก็ฉันทำจริงๆนี่คะ
ถ้าเงินเนี่ยมีเจ้าของจริงอะป่านนี้เขาก็คงต้องออกมาเอะอะโวยวายแล้ว แต่เนี่ยไม่มีเลยป้าดาเก็บเอาไว้เถอะ
ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันอยากทำความดีเพื่อลูกบ้าง เพื่อความดีจะช่วยให้ลูกฉันกลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่านประธานคะ นี่เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ ท่านประธาน คุณคือ
ใช่ค่ะ คนนี้แหละ เป็นท่านประธาน เป็นเจ้าของโรงแรมนี้ค่ะป้า
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษที่ฉันทำเรื่องไม่ดีลงไป คุณจะเอาเรื่องฉันยังไงก็ได้ ฉันยอมรับผิดทุกอย่างค่ะ
ป้าดารู้ไหม สิ่งที่ประทับใจกว่าการเป็นคนดีก็คือ การที่ป้าดายอมรับผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจก่อนที่มันจะสาย ผมเนี่ยประทับใจตัวป้าดามากนะ ที่ป้าดาเนี่ยกล้ายอมรับผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจได้
หมายความว่ายังไง คุณรู้เหรอว่าฉันขโมยเงินไป
รู้สิ ก็ชัดนี่แหละ เป็นคุณวางแผนทดสอบความซื่อสัตย์ ของแม่บ้านทุกคนที่นี่เอง
ใช่ค่ะ ตอนแรกเนี่ยท่านประธานจะเอาโทษป้าดาด้วยนะคะ แล้วก็จะไล่ป้าดาออกด้วย แต่พอพวกเราเนี่ยตามไปเห็นตอนที่ป้าดานั่งกินข้าว แล้วก็คุยกับลูกสาวป้าดา ท่านประธานก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ
ผมอึ้งมากนะที่รู้ว่าป้าดาเนี่ยขโมยเงินไปเพราะอะไร แต่สิ่งที่ทำให้ผมอึ้งไปมากกว่าเดิมก็คือ ป้าดาเนี่ยเอาเงินมาคืนแล้วก็สารภาพผิดกับผม
เออคือว่า
ป้าดาไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมได้ยินแล้วเข้าใจทุกอย่าง แค่ป้าดารู้ว่าตัวเองผิด แล้วก็กลับตัวกลับใจเนี่ย ป้าดาก็สมควรที่จะได้รับโอกาส ป้าดาเก็บเงินเอาไว้นะเอาไว้ผ่าตัดตาให้ลูกสาวป้าดาเถอะ
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงสิ ถ้าป้าดาเนี่ยสัญญาว่าจะเป็นพนักงานที่ดีแล้วก็ซื่อสัตย์ ถ้าขาดเหลืออะไร ผมก็จะหาทางช่วยดู
โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ลูกสาวฉันมีโอกาสได้ผ่าตัดแล้วเหรอเนี่ย ขอบคุณมากนะคะท่านประธานขอบคุณจริงๆค่ะ